นวนิยายเสียงเรื่อง อย่าร้องไห้เพื่อฉัน ประพันธ์โดยเพชรลดาเฟื่องอักษร บทที่เจ็ด หนูชอบปลามากเหรอจ๊ะน้องแพร อาภาพรนั่งลงใกล้ๆร่างน้อยๆของเด็กหญิงลดาวดี ที่นั่งอยู่บนเก้าอี้เตี้ยๆข้างขอบสระ ค่ะ ชอบมาก คุณพ่อยังบอกเลยว่า แม่มนของหนูก็ชอบ คุณน้ารู้จักแม่มนของหนูไหม เด็กหญิงถามเบาๆ หลังจากตอบแล้ว ด้วยใจหวังว่า คุณน้าคนนี้คงจะรู้ทางไปสวรรค์บ้างหรอก เออ อาภาพรพยายามคิดโดยเร็ว แล้วก็พอจะเข้าใจว่า แม่มนที่เด็กน้อยพูดถึง คือแม่ที่เสียชีวิตไปแล้วของแก คะ คุณน้ารู้จักแม่มนไหม แม่มนชื่อจริงๆว่ามนชยานะคะ คุณพ่อว่าแม่มนไปอยู่บนสวรรค์ชั้นฟ้า อาภาพรยิ้มให้เด็กหญิง พลางตอบว่า น้าไม่รู้จักหรอกค่ะ เพราะแม่มนของหนูไปอยู่บนสวรรค์นานแล้ว น้าว่าอย่าไปพูดถึงแม่มนเลย เดี๋ยวแม่มนไม่เป็นสุข หนูไม่เข้าใจ เด็กน้อยสั่นหน้า น้องแพร ทำไมไม่เรียกตัวเองว่าน้องแพร อย่างที่พูดกับคุณย่ากับคุณพ่อล่ะคะ ทำไมพูดกับน้าว่าหนู หล่อนพยายามเปลี่ยนเรื่องสนทนาใหม่ทันที คุณย่าสอนว่า กับคนอื่นให้พูดหนูค่ะ เด็กก็คือเด็กที่สามารถเปลี่ยนใจได้ง่ายๆ น้องแพรก็เช่นกัน เมื่อพบคนช่างเจรจา ช่างหาเรื่องมาพูด เล่าเก่งๆอย่างอาภาพรเข้าพักเดียว ก็คุยเรื่องต่างๆได้จ๋อยๆ ผู้ใหญ่หลายคนเดินตามออกมาที่สนาม สายตาทุกคู่มองไปยังภาพเด็กน้อยกับสตรีสาวที่ชี้ชวนกันชมปลาในบ่อใหญ่อย่างพอใจ คุณหญิงวารินนั้นดูมีความสุขกว่าใครทั้งหมด นางดันหลังลูกชายให้เดินไปสมทบทันที ไปสิตารุธ ยืนเป็นหัวหลักอยู่ได้ ไปดูลูกไป ก็คุณก้อยเธอดูอยู่แล้ว เขาไม่โง่พอที่จะไม่รู้ความหมายของมารดา แต่ยังกระดากใจอยู่จึงขืนร่างไว้ คุณอัมพาหัวเราะเบาๆ เขินอะไรกันพ่อรุธ ไปสิจ๊ะ น้าเอาใจช่วยเต็มที่เลย ไม่เคยนึกรังเกียจพ่อรุธเลยนะ หรือว่ารังเกียจน้าหืม เปล่าครับ เปล่า ชายหนุ่มจำใจ เดินไปตามที่ผู้ใหญ่ทั้งสองคะยั้นคะยอ เขาไปยืนอยู่ใกล้ๆอาภาพร และยังไม่ทันได้พูดอะไร เสียงกริ่งหน้าบ้านก็ดังขึ้นสามครั้ง เอ๊ะ ใครมา คุณหญิงวารินชะเง้อชะแง้ มองไปทางประตูใหญ่ เห็นยามหน้าประตูเดินออกไปเจรจาครู่หนึ่ง จึงเปิดประตูกว้าง ให้รถเก๋งสีขาวคันหนึ่งแล่นเข้ามาช้าๆ คนขับเป็นผู้หญิง เอ๊ะ นั่นใครกัน นางขมวดคิ้ว ยืนมองจนกระทั่งรถคันนั้นจอดสงบลง และผู้ขับเปิดประตูก้าวลงมา ในมือมีตุ๊กตาตัวใหญ่ติดมาด้วย ใครคะคุณพี่ คุณอัมพามองหญิงสาวและสวยคนนั้นอย่างสงสัย มองดูชุดขาวที่สวมอยู่แล้วก็อุทาน เอ๊ะ สวมชุดพยาบาลนี่ พยาบาลของใครคะ วรุษขมวดคิ้วตั้งแต่เห็นรถเก๋งคันนั้นเลี้ยวเข้ามาแล้ว และเมื่อผู้ขับก้าวลงมายืนเต็มตัว เขาก็จำได้ทันที คุณนันทกา ชายหนุ่มอุทานอย่างตื่นเต้น ก้มลงไปจับมือลูกสาวดึงขึ้น น้องแพร เขาบอกลูก อย่างลืมสนใจใครทั้งหมด นั่น เห็นไหมว่าใครมา เด็กหญิงจำได้ทันที เพราะไม่ค่อยได้รู้จักใครมากมายนัก แกวิ่งไปหาทันที คุณน้านันทกา นันทกาวางตุ๊กตาลงกับพื้น กางแขนรับร่างของเด็กหญิงเข้าไปกอดไว้ เกิดความรู้สึกเหมือนกับว่า เด็กน้อยคือญาติคนหนึ่งที่รักมาก รักอย่างบอกไม่ถูก แม่คุณของน้า คุณน้าขา ตัวเด็กหญิงเองก็รู้สึกอบอุ่นใจที่ได้อยู่ในอ้อมกอดของผู้หญิงคนนี้ แม้จะเพิ่งรู้จักกันเพียงครั้งเดียว แต่ก็เหมือนรู้จักกันนานแล้ว นันทกาไม่ใช่คนแปลกหน้าเลย สำหรับหัวใจของเด็กหญิงในเวลานี้ ใครกันน่ะตารุธ คุณหญิงวารินหันไปถามบุตรชายที่ก้าวตามลูกสาวมา ชายหนุ่มหยุดนิดนึง เพื่อน เพื่อนมนเขานะครับ ตอบมารดาไปแล้ว เขาก็รู้สึกลังเล ไม่แน่ใจว่าเขาทำถูกหรือเปล่า เพื่อนหนูมน อ๋อ คุณหญิงพยักหน้า หันไปทางอัมพาที่ยืนทำท่าสับสนอยู่ เพื่อนหนูมนเขานะค่ะน้องอัมพา เขาแวะมาเยี่ยมน้องแพร ไม่มีอะไรหรอก ค่ะค่ะ คุณอัมพาหันไปหาบุตรสาว หลังจากฟังคุณหญิงอธิบายแล้ว นางเห็นบุตรสาวยืนเม้มปากตาวาวอยู่ที่เดิม วรุษทักทายนันทกาด้วยการจับมือเบาๆ มันเป็นภาพที่บาดตาและใจของอาภาพรมาก แต่หล่อนก็สู้สะกดใจไว้ เพราะรู้ดีว่าฐานะตัวเองในเวลานี้แค่ไหน คุณแม่ผมครับ คุณกา วรุษเรียกนันทกาง่ายๆ ตามที่หล่อนเคยขอให้เขาเรียก โดยอ้างว่าชื่อเต็มๆเรียกยากไปหน่อย และมนชยาเองก็เคยเรียกหล่อนแบบนี้ หญิงสาวกระพุ่มมือไหว้คุณหญิงวารินอย่างนอบน้อม และเลยเผื่อไปถึงคุณอัมพาด้วย ซึ่งฝ่ายนั้นก็รับไหว้ตามมารยาท ไหว้พระเถอะหนู เป็นพยาบาลเหรอจ๊ะ ค่ะ นันทกาเหลือบมองไปทางอาภาพร แล้วก็ส่งสายตาสงสัยมาทางวรุษ ชายหนุ่มขยับตัว นั่นคุณก้อยครับ เป็นลูกสาวคุณน้าอัมพาคนนี้ อ๋อค่ะ งั้นตามสบายกันเถอะนะคะ กาขอคุยกับหลาน ครู่เดียวก็จะกลับ หญิงสาวพอจะเข้าใจสถานการณ์ได้ดี งั้นเชิญเลยครับ ที่ไหนดีล่ะลูก เขาก้มลงถามลูกสาว เห็นใบหน้าอ่อนเยาว์นั้น มีแววของความสุขสดใส ฉายชัดอยู่เต็มใบหน้าและดวงตา แต่เขาไม่แน่ใจว่า เป็นเพราะใครกันแน่ แต่เท่านี้ พ่อเช่นเขาก็เป็นสุขแล้ว หืม ที่ไหนดี สวนหลังบ้านดีกว่าค่ะ มีดอกไม้มาก น้องแพรจะเก็บดอกไม้ให้คุณน้าไปมากๆเลย ไปเลยค่ะ พาน้าไป นันทกายิ้มให้แก่ทุกๆคนณที่นั้น ไม่สนใจว่าจะได้รับรอยยิ้มตอบแทนมาบ้างหรือไม่ หล่อนก้าวตามแรงฉุดของเด็กหญิงไปด้วยใบหน้ายิ้มชื่น วรุษทำท่าจะก้าวขาตามไป แต่ ตารุธไปคุยกับหนูก้อยสิลูก พาแกไปดูงานเขียนที่ห้องในสิจ๊ะ อยากอวดฝีมือสมัยเก่าๆไม่ใช่เหรอ ครับ เชิญครับคุณก้อย เขาเดินกลับไปทางอาภาพรที่ปรับหน้าตาและหัวใจเสียใหม่อย่างรวดเร็ว นั่งคุยกันดีกว่าค่ะ คุณป้า คุณแม่ เราไปคุยกันห้องข้างในเถอะนะคะ จ้ะลูก แต่แหม เรานี่พูดเหมือนกับเป็นบ้านของตัวเองเลยนะ อายคุณป้าเขาบ้างสิลูก อุ๊ยตาย น้องอัมพา ทำไมชอบเบรกลูกอยู่เรื่อยเลย ดูสิ ลูกเขินจะแย่แล้ว ไม่ต้องอายหรอกหนูก้อย อีกหน่อยหนูก็จะได้เข้ามาอยู่ที่นี่แน่ๆ หากไม่รังเกียจพ่อม่ายลูกติดอย่างตารุธ อาภาพรก้มหน้าลงมองมือตัวเองอย่างซ่อนแววบางอย่าง แต่คุณหญิงกลับมองว่าหล่อนเขินอายตามประสาสาวๆที่ไม่เจนเวที นางพาบุตรชายและแขกทั้งสองเดินกลับไปด้านในด้วยใจที่ปลอดโปร่ง โล่งอก แม้นันทกาจะผ่านเข้ามาในสมองบ้าง แต่ก็เพียงทางผ่านเท่านั้น นางดูสายตาของลูกออก วรุษไม่ได้มีใจกับผู้หญิงสาวในชุดขาวคนนั้นเลย ที่คลินิกนายแพทย์อาทรแถวสุขุมวิท ซึ่งเป็นคลินิกที่นันทกามาทำงานเป็นพยาบาลพิเศษในช่วงเวรหยุด วันนี้มีคนไข้มาก จนทั้งหมอและพยาบาลแทบไม่มีเวลาพักผ่อน เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นใกล้ๆตัว นันทกาละมือจากแฟ้มประวัติคนไข้ หันไปรับทันที ฮัลโหล คลินิกแพทย์อาทรค่ะ ขอสายคุณนันทกาครับ เสียงจากปลายสายนุ่มทุ้มและแปลกจนนันทกาจำเสียงไม่ได้ กำลังพูดค่ะ สวัสดีครับ ผมวรุษ น้ำเสียงนั้นดังขึ้นกว่าเก่านิดนึง ชายหนุ่มโทรมาจากบริษัทที่เขาทำงานอยู่ ค่ะ สวัสดีค่ะคุณวรุษ หลานเป็นยังไงบ้าง สบายดีครับ ตอนนี้ก็ไปโรงเรียนเกือบทุกวัน ไม่ค่อยเกเหมือนก่อนๆ กาไม่ว่างเลยค่ะ อยากไปเยี่ยมอีก แต่หาเวลายากจริงๆ ไม่ได้เจอหลานเกือบสองเดือนแล้วนะเนี่ย พรุ่งนี้หยุดหรือเปล่าครับ เสียงวรุษถามมาอย่างเกรงใจ เต็มที่ หยุดค่ะ แต่เย็นนะคะ ประมาณสี่ห้าโมงเย็นออกเวรที่โรงพยาบาล แต่หากว่า ไม่สำคัญถึงกับจะให้ขาดงานหรอกครับ คือผมอยากพบคุณกาสักหน่อย พาหลานไปพบด้วย เอาเป็นว่าเย็นพรุ่งนี้ ผมจะขับรถไปจอดอยู่หน้าโรงพยาบาล กี่โมงดีครับ สำคัญมากไหมเอ่ย นันทกาลองยางเสียง ไปตามความจริง พรุ่งนี้พี่ชายหล่อนนัดไว้ ไปกินข้าวเที่ยงที่ภัตตาคารแห่งหนึ่ง เป็นงานแต่งงานของเพื่อนณัฐวุฒิ สำคัญครับ แต่ไม่มาก เขาพูดออกมาเงียบๆ จับความรู้สึกไม่ได้ว่าสำคัญมากน้อยหรือเปล่า งั้นตกลงค่ะ พรุ่งนี้ห้าโมงเย็น เลทนิดหน่อยสักสิบนาที กาจะออกไปทันที หล่อนหัวเราะกับคำพูดของตัวเอง และเมื่อวางหูแล้วก็หันมาทำงานต่อ จนหมดเวลาและคนไข้หมดลงพอดี นายแพทย์อาทรก็เดินออกมาจากห้องตรวจ เหนื่อยไหมยายกา นายแพทย์หนุ่มที่เป็นเพื่อนกับณัฐวุฒิ พี่ชายของนันทกาเอง จึงสนิทสนมกับนันทกามาก เหนื่อยสิคะ ว่าแต่ปิดร้านเถอะ กาอยากกลับไปนอนเต็มที่แล้ว พรุ่งนี้ก็เข้าเวรเช้า อะไร จะกลับแล้วเหรอ ที่เงินเดือนจะเอาแพง แต่งานทำเช้าชามเย็นชาม อาทรเย้าหญิงสาวเล่น แต่นันทกาค้อนขวับ ไม่ทำชนิด เช้าสองชามเย็นสามชามก็ดีแล้วล่ะค่ะ นี่ถ้าไม่ใช่พี่ธรแล้วก็ไม่มีทางมาช่วยหรอก เอาเถอะนา นายแพทย์อาทรเดินมาใกล้ๆหญิงสาว มองทุกๆอย่างที่รวมกันเป็นตัวนันทกาด้วยประกายตาประหลาด เขาไม่ปฏิเสธใจตัวเองว่า ความจริงแอบชอบน้องสาวของเพื่อนคนนี้มานานแล้ว แต่ความรู้สึกนั้นอยู่เพียงในใจเท่านั้น เดือนนี้จะเพิ่มเงินเดือนให้สองเท่า ไม่เอา นันทกาเก็บข้าวของลงกระเป๋า เมื่อไหร่จะแต่งงานไปสักทีก็ไม่รู้ พี่ธรเนี่ย กาจะได้ลาออกสักที ขณะที่คนทั้งสองพูดคุยกันอยู่ บานประตูกระจกของคลินิกก็ถูกผลักเข้ามาพร้อมๆกับร่างหนึ่ง พี่วูด นันทกาหันไปเห็นก่อน มาทำไมป่านนี้คะ อยู่เวรไม่ใช่หรอ พี่ฝากหมออีกคนเอาไว้ คนไข้ไม่ค่อยมีหรอก ปวดหัวน่ะ ก็เลยแวะมาที่นี่ สีหน้าของณัฐวุฒิทุกข์ร้อน แต่น้องสาวไม่ทันสังเกต เพราะมัวดึงตลับแป้งออกมาเมคอัพใบหน้าอยู่ อะไรวะ เป็นหมอ ปวดหัวเป็นด้วยเหรอ อาทรถามเพื่อนเบาๆ อย่าเที่ยวไปบอกใครเขานะ อายเขาตายเลย หมออะไรวะปวดหัวอยู่กับยาแท้ๆ เอาพาราสักเม็ดไหมพี่ นันทกาเงยหน้ามองพี่ชาย แล้วก็ชะงักคำพูด เมื่อเห็นพี่ชายถนัด ตายแล้ว พี่วูด เป็นอะไรไปคะเนี่ย ณัฐวุฒิเดินไปทรุดกายลงโซฟา ที่นั่งของคนไข้ ท่าทางระโหย ซะจนอาทรขมวดคิ้ว มีปัญหาอะไรน่ะ วุฒิ เล่าให้ฟังบ้างสิ ชายหนุ่มรูปหล่อเม้มปาก ดวงตาทอดต่ำมองพื้น แต่ไม่มีคำพูดใดๆหลุดออกมาจากปากเขา นันทกาเดินออกจากเคาน์เตอร์จ่ายยา หล่อนมาทรุดกายลงข้างๆพี่ชาย เกิดความสงสารขึ้นเต็มหัวใจ เมื่อรู้พี่ชายทุกข์ร้อน ก็มีแค่สองคนพี่น้องเท่านั้น พี่ทะเลาะกันอีกแล้วหรอ หล่อนหมายถึงครอบครัวอันยุ่งเหยิงของเขานั่นแหละ มันเป็นเช่นนี้มาหลายครั้งแล้ว ชายหนุ่มพยักหน้า เขาเอาแต่ใจตัวเอง กาเอ้ย พี่ละกลุ้ม เขาถือว่าเขาร่ำเขารวย ข่มพี่ทุกอย่าง ก็บอกแล้วว่าอย่าเอาเมียรวย อาทรพูดออกมา เมียแกน่ะ สวยก็ไม่สวย ดีแต่รวยอย่างเดียว ทำไม ทำไม ไปหลับตาเอาได้วะ ทำอย่างกระสิ้นคิด คนสวยๆมีให้เลือกเยอะแยะ จะมีจะจนนะ ฉันขอเอาคนสวยเข้าไว้ก่อน เงินทองหาเอาเองทีหลัง คนสวยคนดีมีเยอะ และชื่นใจ สบายตากว่ากันเยอะเลย แกเลือกทางของแกเอง ณัฐวุฒิเม้มปาก คนสวย คนดี ใช่สิ คนสวยคนดี มีให้เลือกมากมาย ทำไมเขาไม่เลือก แวบหนึ่งนั้น ใจเขาคิดถึงใบหน้าเศร้าๆของผู้หญิงคนหนึ่ง ผู้หญิงคนนั้นทั้งสวยทั้งดี แต่หล่อนจน มีแต่ตัว และนั่นแหละ ที่เขาเคยรังเกียจ มนชยา จบตอนที่เจ็ด